ไม่รวมแล้วนี่ได้ค่าเบ็ดหรือยัง
ไม่น่าจะได้
ตัดเลย มาจ้า เสื้อผ้าร่มป้ายส้มในตำนานอีกแล้ว คือเมื่อวานแย่งกันหัวแตกไงพี่ วันนี้ก็เลยจัดให้อีกหนึ่งคลิปนะคะ เยอะๆเลยพี่ ราคาเดิมนะคะ
อุ้ยตัวนี้สวยนะ
อุ้ยสีสดสะอาดมากลูกค้า
3,200เท่าเดิม
ราคาเดิม ใครรับรีวิวส่งฟรีให้เหมือนเดิมนะคะ โหเมื่อวานแบบ
ไนกี้ เป็นพี่เอป่ะวะ ไนกี้
<laughs> มึงเป็นญาติเขาอะ
ไนกี้
เนี่ยลูกค้าใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะคะ คุมกันแดดกันลมงี้
อู้ ฉันว่าฉั
มอสโม
นเริ่มเจ็บหลังจุดๆ
วันละ8โลกแล้วนี่
เรียกรถพยาบาลมารับฉันเลย
ทะเลเรียกรถโรงพยาบาลมาเลย
เออ
รถวีวออะ
ฉัน
โอ้ย
ว้าว ลาย
วินเทจวินเทจ
เก๋ๆ
เก๋ไก่สไลเดอร์ สีสดเหมือนเดิมนะพี่จ๋า ใครรับรีวิวพิมพ์มาได้เหมือนเดิมจ้า
สวยนะอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ผ้าแบบ
ผ้านิ่มๆอ่ะเออ
ผ้าดีอะพี่ ไนกี้
คุมสบายสบาย ชิลๆ
ขายดีเนี่ยพี่มันไม่ได้ขายได้แต่ว่า
เนี่ยเธอดู
คุมกันแดดนะบางทีแบบอารมณ์แบบเย็นๆนะเนาะรีบอกนะตัวนี้
เธอเอาแขนฝั่งเธอมาหน่อยสิ
โอ้โหเขาเป็นลายรีบอกเลยอะ
<laughs> เออโลโก้แบบเนี่ยอย่างนี้เลยอ่ะ
โลโก้ที่แขนเลยอะพี่ ดูดิ
รีบอก
โอ้โห สดจี๊ดใช่เสียมาจัดเร็วเสียโจ๊ก
สีแดง
หายไปไหนมาตั้งนานนม
เสียบอกแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ <laughs> แต่เธอไม่มีกางเกงยีนให้
มีแต่จับมืออ่ะพี่เหลือ5 ลูกเองของตู้ไม่มีลงเลย โอ๊ย นี่ตัวนี้เหมือนเสื้อ
หมดแล้วเหรอ
เบสบอลใช่ตู้ไม่มีมาเลยนะช่วงนี้
ก็ มีแค่นี้ก็ขายแค่นี้
เนี่ยบางคนแบบว่าโอ้ ย แชมเปี้ยน สีสวยมากสีชมพูแบบ
โอ้ย
อ่อนระทวย
สวยมาก เอซิดเอซิด
เอซิด แยกออกเลยจ้าโอ้ผ้าสีสดจังรอบนี้
ไนกี้
โอ้โหไนกี้เฮ้ย
ผ้าดีมากเลยนะไนกี้
อ๋อฉันนึกว่าอันนี้ก็ไนกี้เหมือนกัน จะสวยเกินไปละ ดูแขนดิไหมแขนเท่จังเลยอะ
แฟชั่น
เออดูดิพี่สวยจังเลยอะไซส์ฉันเลย ไซส์ฉันอีกแล้ว อาดิดาสค่ะตอนนี้เหมือนบาสเกตบอลป้ายส้มค่ะคุณพี่ป้ายส้มจ้า
โอ้ยสวย
อาดิดาสแดงเถือกเลยฮ่าฮ่า ท่องยุทธภพแอบมองอยู่นะอ๋อ
อืม
ท่องยุทธภพเป็นไงมั่งช่วงนี้บาดเจ็บสาหัสไหม
มีอะไรดีๆก็มาบอกน้องบอกนุ่งนะ
เออ
ไปท่องไปเจออะไรมาบ้าง
ไนกี้อีกแล้วรับรีวิวได้เลยจ้าคุณพี่โอ้ นี่ไนกี้
อุ้ย
ขออนุญาตปักหมุดนะคะคุณพี่ รับครับรับครับ รับอะไรล่ะไม่ทันแล้ว พี่จอลูกใหม่ไปเลย นี่ลูกค้ารับแล้ว
NFL Reebok
อุ้ยอย่างนี้สวยนะไอ้พวกบาสเกตบอลน่ะมันแพงนะแล้วก็มันแบบ
เนี่ยสวยมาก
ไม่มีอ่ะหากระสอบไม่ได้เลย ใจไม่ถึงอ่ะราคามันแพงอ่ะไม่กล้าเปิดเอง
มันแพงไม่ว่าถ้าเปิดออกมาแล้วมันไม่
ลูกเป็นหมื่นนะเธอ
beauty อ่ะเธอ
อุ้ย อุ้ยพูดภาษาอังกฤษด้วย beauty
มันไม่ beautiful
ปกติก็พูดภาษาอังกฤษใช่ปะ
จะทำยังไงล่ะ
ไนกี้อีกแล้วไม่ทันไม่ทัน <laughs> มัวแต่ชวนคุยพี่โจ๊กบอก มัวแต่ชวนคุยไม่ทันเลย
ไง โอ้ยเอาลูกใหม่เลยมีเป็นร้อยลูก
แบบนี้ 3,200 จ้า รับได้เลยพี่มีเยอะค่ะมีเยอะของลงเยอะนะ
มีเป็นร้อยมีเป็นร้อย พรุ่งนี้มาอีกรีบอก
พรุ่งนี้ <laughs> เฮ้ยทำไมเอาออกรีบอกหลายตัวจังเลยอะ
เนี่ย
นี่เป็นญาติกับรีบอกปะเนี่ย
พรุ่งนี้เอา
อาดิดาส
มาลงเพิ่มอีก
พรุ่งนี้ลงฝั่งนี้ก็ได้มั้งเนี่ยโล่งแล้ว
อาดิดาสมีโลโก้ตรงไหนวะ
ไม่รู้อะไรมัน ด้านหลังปะ ดูป้ายยังไม่ได้ใส่เลยจ้ะราคา 3,200 บาทจ้ะคุณพี่ราคาเดิมนะ
ไม่ขึ้นนะเนี่ยโอ้ยดูดิ
ป้ายส้มในตำนาน
สวยเนี่ยแบบเนี้ย
บางคนก็ใส่คลุมแบบ กันแดดกันลมพี่เอ้ย บางคนก็แบบหนาวนิดๆก็ใส่ได้นะแบบลมเย็นๆน่ะก็ใส่ได้อุ้ยอาดิดาสวินเทจ
โอ้ยอาดิดาสดอกเลยนะตัวเนี้ย
อาดิดาสดอกวินเทจคุณพี่ เฮ้ยเลิศจังเลยเสียงสองอะเวลาฉันเจออะไรอย่างงี้ฉันก็เสียงสอง
โอ้ยสวยมากเลยตัวนี้
อุ้ยดูแผนดิ3แถบด้วยเธอ
จัดว่า เด็ด
จัดว่าเด็ดอะตัวเนี้ยจัดว่าเด็ด ของลงทุกวันแต่กางเกงไม่มา
ให้คิดดูแล้วกัน
นั่นน่ะสิ พี่โจ๊กโทษมุกบอกว่ามุกมัวแต่ชวนคุยพี่โจ๊กเลยเอฟรีวิวไม่ทัน
เอาอะไรไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย North Face ไม่ต้องห่วงหรอกพี่โจ๊ก มีเยอะ มีอีกเยอะช่วยซื้อหน่อยเลย
นะเร็วพี่ลงของไปเยอะมากเลยนี่ขายไปถึงครึ่งเลยเนี่ยพรุ่งนี้ลงอีกแก
ลงของเกือบพันลูกแล้วเนี่ย
โอ้ 800แล้วนะ800กว่าเนาะเกินมาเกิน200อ่ะ
3-4 วัน
โอ้โห โคลัมเบีย เอาแล้วบอกไม่รีวิว
ไม่ก็บอกว่าดูฝนฟ้าไงพี่โก้ปะ
ดูฝนฟ้าคุณพี่สรุปแล้วฝนยังไม่มา
มันไม่ตก มันไม่ตกเว้ยตอนแรกมันมืดแล้วแบบ
มันเหมือนจะตกอ่ะพี่โคลัมเบียตัวนี้สวยมากพี่โก้เมื่อกี้มาไม่ทันดาร์ดดอกวินเทจสวยมากเลยอ่ะ
อันนี้คืออะไรวะ
อย่าง วางเลยเดี๋ยวท่านผู้รู้จะช่วยเราตอบ
ตอนแรกคือแบบแม่งตกแน่เพราะมันมืดมากลมด้วยเนาะ
คือมุกเดินมาบอกว่าไม่ทันแล้วแคร์วันนี้ มืด
ฝนมืดตื้อ
มืดตื่อเลยมุกว่าสั้น
สักพักหนึ่งมันโปร่งเว้ย
under ก็คือมุกก็เลยออกมาปักตะไคร้พี่
เออหรือว่าเป็นเพราะเราวะเออ
<laughs>
เป็นเพราะเราปักปะวะ
จ้า
เนี่ยคืออะไรอะ
จำนวนกี่ตัวล่ะคะ 45โลคุณพี่ประมาณ120ตัวบวกลบนะคะ
เทรนเดอร์ อะไรอย่างวะ
ถามคน F 3,500 ขายป้าเอาถามเองเล้ยคุณพี่
โอ ย อะไร3,200 3,500
ทักแชทไปถามเองเลย ขายหรือเปล่าอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษแน่เลยพี่โจ๊กเนี่ยแสดงว่าอุ้ยตัวนี้วินเทจอีกแล้ว
อุ้ย
พี่โจ๊ก
อย่างพี่โจ๊กเนี่ย
โอ้ ใช่ราคาขึ้น300อ่ะ อ่ะคุณพี่เคทีว่าไงคะคุณพี่เคทีปล่อยไหมคะ ไปแล้วมั้งพี่ออกไปโอนแล้วมั้งลูกค้า ประจำด้วย รอมานานคุณพี่เขารอรีวิวมานานนะ เสื้อผ้าร่มส้มนี่คือแบบลูกค้าแบบ ติดมากนึกว่ากาวตาช้างพี่ ติดกันแบบเหนียวแน่นหนึบเลยอะ
ไม่เห็นรีวิวก็สั่งได้เลยนะเพราะว่ามีเยอะ
จริงๆเราไม่ค่อยได้รีวิวเยอะไงช่วงเนี้ยเพราะว่าอะไรพี่ เพราะว่าของมาเยอะรีวิวเนี่ย outdoor อย่างเงี้ยที่คนถามอะ outdoor มีไหม outdoor มีไหมเห็นไหมมันจะติดมา มันต้องมีดิ <laughs> หายไปเลยเนี่ยคน F หายไปเลยไม่รู้ขายต่อป่ะเนี่ยเอาป่ะ
พี่โจ๊กซื้อมาซื้อลูกใหม่ไปมีอีกเยอะมีเป็นร้อย
พี่โจเขาอาจจะเห็นแบบตัวเด็ดตัวเดือดไงพี่โจอาจจะดวงดีกว่านั้นก็ได้มา F ใหม่เร็วๆ
จะมาแย่งกันทำไมมีตั้งเยอะตั้งแยะ
108 1,900พ่อไม่สั่งสอนเลยนะเธอ
ไอเบนซ์หรือพี่เจ
ดูดิฟ้องเลยเห็นไหม
มันโบโลไลท์มาโบโล
บอกพ่อไม่สั่งสอนเลยมันแง้วแง้วแง้ว
โอ้ มาโบโล
อย่างน่ะอ๋อมาโบโล
สายควัน โคลัมเบีย
โอ้โห ทุกตัว
โคลัมเบียสีนี้สวยนะ
อ้อนทุกคนยกเว้นกู
เปิดกี่ทีก็สวยไม่เคยเปิดแล้วไม่แบบ
สวยไม่สั่ง
ไม่ปังเลยนะ
สว่างก็สวยคุณพี่
ปัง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 ตลอด
รอตอบแชทละกัน โอเคคุณพี่มีเด็ดๆอยู่หนึ่งตัวอย่างเนาะ อยากรู้จังเลยอ่ะ รอเอฟทุกวันไม่เคยทันเหมือนกัน <laughs>
ต้องแย่งกันมีอีกเยอะ
คุณพี่เขาอ่ะเพิ่งจะเอฟทันวันนี้ไงเธอเข้าใจปะแล้วพี่โจ๊กว่าขอซื้อเขา 3,500 คุณพี่ขายไหมคุณพี่ตอบมาเลย
โอ้ 35,000แล้วกัน
ตอบกลางไลฟ์ไปเลยว่า 3,500 ปล่อยไหม ราคาขึ้นแล้วพี่เอ๋ยดูดิ
35,000แล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เฮ้ยตัวนี้สวย <laughs> คุณพี่ตอบไปเลยขายไหมหัวล้อหัวล้อเสีย
ระดับเสีย
โอ้ยแก๊ปตัวนี้แก๊ป คือคุณพี่อะก็ถามมาบ่อยคุณพี่คนเนี้ย
โอ้ไนกี้
รีบอกค่ะไม่ขายจ้า
ลิ้นแดง
<laughs> อุ๊ยกดหัวใจให้ก่อนไหม เธอรีบอกอย่างเนี้ย
ไนกี้ค่ะ
ไนกี้ไม่ขายจ้าเสียฮ่าฮ่าไม่บอกเขาบอกแล้วนี่ไงว่าไม่ขาย <laughs> เอาลูกใหม่ไปเลยคุณพี่ พี่โก้งอนออกไปแล้วมึงคอมเมนต์อันเดียวหายไปเลย
NFL ตัวฝอยฝอยอยู่ป่ะ ดูดิสวย
เอออุ้ยตัวนี้สวยอันนี้ทำราคาได้นะ
อยากไปดิ
เอ๊ะยากมา คุณพี่ก็แบบใจเด็ดมากเลยนะให้300ไม่ขายด้วยจ้า
หุยให้น้อยแค่นี้ฉันก็ไม่ขายนะ
อ้าวจริงเหรอ
บ้าบอน้อยไป
ภาษาเอฟทันรีวิวใช่ปะ
เอามาเลย35,000
ขูดเลือดขูดเนื้อเลยดิว่า
ไม่ระดับเสียเราต้องเอาอย่างนี้แหละ
อ๋อคนรวยอ่ะเนาะพูดยากอ่ะ
เราจะไป คุยเรื่อง
หลักร้อยไม่ได้ใช่ปะ
เงินกับเขาไม่ได้นะ
ต้องคุยเยอะๆ เอาให้มันสมศักดิ์ศรีเขาหน่อย
ต้องสมฐานะ ระดับเสียของเราแล้ว
ทองนี่
เสีย เสียสายเปย์
ไม่ทองกูนึกว่าโซ่
<laughs> เสียสายเปย์ของเรา โอ้ยรักเหรอ
เอาน้องอยากอ้อนไง อยากอ้อนไงคร
รักพ่อเหรอั
บป๊าป๊า
พ่อ อุ้มลูกหน่อย แก๊ปจ้ะ
เขาอยากอุ้ม แง้วแง้วนี่ไงเห็นไหม โอ้โหรู้ด้วยนะต้องเดินขึ้นทางไหนนะ
โอ้เป็นไงล่ะ ลูกรัก
สวัสดีค่ะคุณพี่ดาร์ดดอกก็2-3 พันแล้ว เอาเหรออุ๊ย
ก็มันวินเทจขนาดนั้นน่ะ
มุกโชว์ตัวนี้หน่อยดิอ่านแชทหน่อยมีคนใส่เพิ่มอีกแล้ว
โอ้ย
<laughs> พี่อีกคนนึงบอกให้3,600
โอ้โห
โอ้
น้อยจังเลย
ยตบมือหน่อยตบมือหน่อย
เอาไปเลย36,000
เอ
นายจ้
ยดาร์ดดอกไหนอะเร็วดาร์ดดอกมาโชว์ดิอ๋อนี่
ี ก็มันวินเทจขนาดนี้อะเธอ
อ่ะเธอ จัดแขนให้น้องหน่อยสิ
รีบอกตัวนั้นก็โลโก้แบบ
ตัวไหน
โลโก้บิ๊กบึ้มแล้วอะ
ตัวไหนเธอ
รีบอกสีแดงอะอะไร
สีอะไร อ๋อนี่เหรอ
เออ
อุ้ยตัวนี้ก็สวยเอาวางข้างล่างไหมล่ะ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ลูกค้าดูทีเดียว ป้ายอะไรคะป้ายส้มค่ะ
ในตำนานรู้จักไหม
พี่ถึงบอกว่าทำไมไม่บอก <laughs>
อะไรวะ
จบกันหุยเธอทำยังไงดีอ่ะมีเซียนสองคนเขามาคุยกันในเนี้ย
โอ้โห
พี่โจเขาบอกว่าไม่บอกหรอกอะไรจ้าแต่พี่โก้เขาบอกว่าดาร์ดดอกตัวนั้นก็2-3 พันแล้ว
โอ
พี่โจบอ้กว่าจบกัน
ยดาร์ดอก
จบกัน พี่โก้หัวเราะ
<laughs>
อย่างเงี้ยพี่คือมันไงเวลาได้ลุ้นแล้วมันป้ายส้มมาป้ายส้มมา ที่เหลือก็ แบรนด์ที่เหลือก็เยอะอยู่นะพี่เดี๋ยวให้หันให้ดูแป๊บหนึ่งอันนั้นก็คือแบรนด์ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครจะถ่ายภาพนิ่งให้นะคะแต่วันนี้มืดแล้วคุณพี่ เดี๋ยวแคปหน้าจอได้เลยนะคะคุณพี่จ๋า 3,200 บาทราคาเดิมก็เนี่ยเชื่อป่าวว่ามุกบอกว่าให้เปิดให้พี่โก้เลยนะ
พี่โก้บอกอยากดูไง
พี่โก้บอกอยากดูจัดให้เลย อ่ะลูกค้าใครสนใจแคปหน้าจอสั่งได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ